โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ตรวจของหูแล้วเนาะ ซึ่งสรุปให้ก่อนเลยว่าผลอันเนี้ย ปกติใช่ไหมอันนี้ปกติ ซึ่ง Rinne test เนี่ยก็เป็นการเปรียบเทียบ air conduction ใช่ไหม air conduction กับ bone conduction ซึ่งอันเนี้ยบอกว่า air ดีกว่า bone เนาะซึ่งให้จำว่าถ้าเกิด air ดีกว่า bone เนี่ยก็คือ ปกติ วิธีการตรวจก็คือว่า สมมติอันนี้เป็นหูใช่ป่ะอันนี้คือหูเรา อันนี้มองจากข้างหลังนะมองจากข้างหลัง เราก็จะเอาส้อมเสียงเนี่ย เคาะ แล้วเอาด้ามมันไปจ่อที่ mastoid process เนาะอยู่หลังหูอะ โอเคทีนี้ คร่าวๆเนาะอันไหนจะเป็น sensory อันไหนจะเป็น conductive สมมติว่า หูด้านเนี้ยด้านขวาด้านขวา หูด้านขวาเนี่ยเป็น sensory neural hearing loss ใช่ป่ะ คือไอการที่เป็น sensory neural hearing loss เนี่ยแปลว่าก็คือหูด้านขวาเนี่ยเส้นประสาทมันไม่ work แล้ว เหมือนกับ เป็นสายไฟที่มันทำงานไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าเสียงมันจะมาจากทางไหนอะสายไฟมันก็นำกระแสไม่ได้อยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้นหูด้านเนี้ยจะได้ยินดีกว่า อันนี้กดไลค์กดไลค์ เพราะฉะนั้นก็คือ lateralization นะมันจะมาทางนี้ คนไข้ก็จะบอกว่าการตรวจคือเอาส้อมเสียงมาวางบนหัวอย่างงี้ใช่ไหมหน้าผากหรือว่าอะไรก็ได้ก็คือแบบ เคาะแล้วก็เอามาวางบนหัวหูด้านนี้ได้ยินมากกว่า แต่ถ้าเกิดกลับกันเนาะกลับกัน ถ้าเกิดว่าด้านขวาคนไข้เป็น conductive hearing loss ถ้ายังจับได้ใช่ป่ะถ้าเกิด conductive ก็คือ bone มันจะดีกว่า air ใช่ไหม bone ดีกว่า air เพราะฉะนั้นการที่วางส้อมเสียงไว้บนหน้าผากอย่างเงี้ยเนาะวางไว้บนหน้าผาก ทำให้เสียงเนี่ย มันผ่านกระดูกถูกป่ะผ่านเข้าหูไป ผ่านกระดูก ซึ่งด้านที่ bone ดีกว่า air ก็จะเป็นด้านนี้ conductive hearing loss เพราะฉะนั้นก็คือ lateralization นะมันจะไปทางด้านที่มี lesion เนาะ ก็ จะไม่เหมือนกันระหว่างสองอันนี้เนาะ บางคนก็ LOT CARP บางคนก็ OLDCARTS แล้วแต่เนาะถ้าเกิดพี่ถนัดถ้าเป็นพี่ก็ถนัดท่องแบบเนี้ย อันนี้ก็คือถ้าแบบทางเทคนิคแล้วมันจะ อยู่ในเรื่อง abdominal pain ใช่ปะ แต่ว่า เวลามาใช้มันใช้ได้กับทุก pain อ่ะเดี๋ยวลองดูเนาะ O คือ onset ใช่ไหม เป็นตั้งแต่ เมื่อไหร่อ่ะเป็นแบบ พูดให้ถูกก็คือเป็นลักษณะของตอนเป็นอ่ะ sudden progressive gradual onset หรืออะไรเงี้ยค่อยๆเป็นหรือเปล่าเงี้ยเนาะ location duration คือเป็นมานานแค่ไหนใช่ปะ C character เนาะ ปวดจี๊ดๆปวด บีบๆอะไรเงี้ยA2A ก็คือเป็น aggravating factor หรือ alleviating factor ก็คือแบบปัจจัยที่ทำให้ดีขึ้นแย่ลงอะไรเงี้ยเนาะ R คือ radiate ล้าวไปไหนไหมอะไรเงี้ย T คือ temporal แบบสัมพันธ์กับ อะไรไหม ระยะเวลาใดหรือว่ามื้ออาหารหรืออะไรประมาณนี้เนาะ S คือ severity ก็คือ pain score